หลังจากเมื่อวานนะคะพี่น้องมาจากตลาดนะคะกลับมาจากส่งน้องแตงโมไปโรงเรียนมื้อวันเสาร์เนาะนะคะช่วงแลงๆมานะคะแม่น้องมะนาวก็หมักปลาไว้ตั้งแต่เที่ยงพุ่นละค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็จะทำการนึ่งนะคะเด้อนะคะฮอดเวลาห้าโมงแลงแล้วนะคะจะกินข้าวแลงนะคะแม่น้องมะนาวก็เอาปลาที่หมักไว้เอือบไว้นะคะพี่น้องมานึ่งค่ะพี่น้องนะคะก่อนจะนึ่งนะคะพี่น้องเอาตะไคร้ทุบนะคะพี่น้องทั้งหัวทั้งใบเลยนะคะมาห้องก้นเพื่อดับคาวนั่นเองนะคะพี่น้องนะคะก็ใส่ตัวปลาลงไปค่ะพี่น้องปลามื้อนี้แม่น้องมะนาวหนึ่งปลาสองตัวค่ะนะคะเดี๋ยวนึ่งสุกเฮาก็จะแบ่งไปให้ยายกินนำค่ะพี่น้องนะคะจากนั้นเฮาก็จะห้องอันโห้ยใบมะกรูดเทิงๆโตปลาอีกค่ะพี่น้องนะคะจากนั้นแม่น้องมะนาวก็ได้เห็ดนางฟ้ามานำเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะได้มาโลนึงจากตลาดนะคะก็จะแบ่งไปนึ่งปลานำนะคะพี่น้องใส่นึ่งปลานำจะเครื่องโลนะคะพอคิดอยากมาโดนแล้วนะคะพี่น้องเห็นคลิปเขาเจ้าเพิ่นนึ่งปลาใส่เห็ดนะคะเห็นแล้วก็คิดอยากก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ดคือคือเพิ่นคือจังในคลิปล่ะค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเห็ดนางฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะเฮาก็วางเทิงโตปลาเลยค่ะพี่น้องเห็ดนางฟ้านี่เป็นเห็ดที่สุกเร็วค่ะพี่น้องนะคะนึ่งคราวเดียวก็แล้วช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะพี่น้องนะคะรู้สึกว่าไปซื้อผักซื้อหญ้าหรือว่ากับข้าวกับน้ำอิหยังนะคะพี่น้องส่วนมากแล้วของค่อนข้างที่จะแพงค่ะพี่น้องนะคะบ่ว่าแต่ผักแต่หญ้าอิหยังต่างๆค่ะนะคะสมมุติว่าอันผักกำหนึ่งนี่ที่เพิ่นเคยขายสิบบาทนะคะเพิ่นก็ขายยี่สิบค่ะพี่น้องอันทำใจเอาละค่ะพี่น้องนะคะช่วงเทศกาลอาจจะแพงแน่ก็อดอดซื้อไปก่อนค่ะพี่น้องนะคะที่จริงแล้วราคาผักเอ่ออิหยังต่างๆล่ะค่ะพี่น้องนะคะแนวกินแนวอยากนั้นมันก็จะบ่แพงขนาดนี้ค่ะพี่น้องนะคะคันแม่นว่าช่วงเทศกาลนี้เพิ่นก็จะปรับราคาขึ้นเท่าโตเลยค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวสังเกตแบบนี้ค่ะเอ้าพอเฮานึ่งปลาค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเมื่อกี้ข้าแต่โม้สู่พี่น้องฟังว่าอันผักมันแพงเนาะนะคะลืมบอกว่าใส่บักผักงูเงี้ยวไปนำนะคะพี่น้องนะคะนะคะหลังจากที่นึ่งปลาค้างไว้เนาะนะคะเฮาก็มาตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มมื้อนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ตำเสร็จเรียบร้อยสองอย่างนะคะจากนั้นเฮามาปรุงรสนะคะพี่น้องใส่ผงนัวใส่น้ำปลาแดกแหน่ให้มันนัวๆนะคะพี่น้องใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่อันน้ำกระเทียมดองนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวใส่น้ำน้ำมะขามเปียกไปนำค่ะพี่น้องนะคะน้ำมะขามเปียกนี่จะซอยให้น้ำจิ้มของเฮามีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นมาค่ะพี่น้องซิมเบิ่งรสชาตินะคะพี่น้องขาดเหลือหยังก็เติมลงไปค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ใส่ไข่ต้มลงไปนำเลยค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะแต่ว่าแม่น้องมะนาวบ่ค่อยมักใส่ปานใดแล้วก็ใส่ผักหอมลงไปนะคะผักหอมผักชีหอมหรือว่าต้นหอมนั่นเองค่ะพี่น้องนะคะใส่ก็ใส่ไปซิมไปนำนะคะพี่น้องขาดเหลือหยังก็เติมลงไปค่ะพี่น้องอย่าว่าเด้อค่ะเด้อนะคะคันแม่นว่าเฮ็ดน้ำจิ้มแปะซะแบบนี้นะคะจะต้องได้ซิมหลายๆรอบแท้ๆนะคะพี่น้อง นะคะ เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง แม่น้องมะนาวลืมใส่น้ำตาลกับบักนาวค่ะพี่น้องนะคะ พอแต่ใส่สองอย่างนี้นะคะพี่น้องนะคะ น้ำจิ้มของเฮาก็แซ่บขึ้นมาเลยค่ะนะคะ มักรสชาติแบบใดก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาของเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ปลาของเฮาเห็ดของเฮานะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุกเบิดทุกอย่างแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มึงจากสีสันของมันแล้วนะคะ น่าจะสุกเบิดแล้วนะคะแม่น้องมะนาวก็เอาผักออกก่อนค่ะนะคะ บักงูเงี้ยวก็สุกดีดีค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเปื่อยๆอยู่ ส่วนเห็ดนางฟ้านี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเปื่อยๆคือกันค่ะ เมนูของเฮาแลงนี่นะคะ พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งค่ะ พี่น้องคนใดมักกินแบบนี้นะคะ หรือว่ามักกินนึ่งปลาใส่เห็ดนำนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันกับแม่น้องมะนาวได้เด้อค่ะพี่น้องนึ่งปลาของเฮาในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ตกพูดผู้ละเคิงนะคะผู้ละโตนะคะแบ่งเห็ดไปให้ยายกินนำนะคะ เพราะว่ากินกันสองคนค่ะยายก็นอนอยู่กับน้องสองคนอยู่บ้านค่ะพี่น้องนะคะก็บ่ได้มากินนำดอกค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็เอาไปส่งแบบนี้ค่ะ พี่น้องก็บ่ได้ไปส่งซุมื้อดอกค่ะพี่น้องคันมีแนวกินแนวอยากแซ่บๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องจังเอาไปส่งมื้อนี้พ่อเพิ่นก็มาจากสวนยางพอดีค่ะนะคะ มาวันเสาร์นะคะ บางเทื่อก็มาวันอาทิตย์นะคะมื้อนี้มาวันเสาร์นะคะ ได้กินข้าวแลงนำกันค่ะนะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องนึ่งปลากับนึ่งเห็ดนะคะ พี่น้องแซ่บๆบักงูเงี้ยวของเฮานะคะ พี่น้องก็เปื่อยดีดีค่ะนะคะผักสลัดก็มีนะคะ พี่น้องผักกาดหอมก็มีน้ำจิ้มเฮาเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะพี่น้องนะคะ กินกับผักอีหยังก็แซ่บคือเก่าค่ะนะคะ พี่น้องแลงนี้ได้หยังเนาะพี่น้องกินข้าวนะคะคันแม่นว่าบ่มีหยังกินมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ เอิ้นพี่น้องกินหลายเทื่อเพราะว่าหยังพี่น้องนึ่งปลามื้อนี้แซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ มันมีรสชาติที่กลมกล่อมมากนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวเอือบเอือบปลาไว้แล้วนะคะบ่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ เอือบปลาก็คือใส่แค่เกลือใส่น้ำปลาใส่ผงนัวนะคะ พี่น้องทุบกระเทียมกับซอยตะไคร้ใส่ซ้ำนี่นะคะ พี่น้องนะคะ เอือบปลาไว้ตั้งแต่เที่ยงนะคะพอพอฮอดห้าโมงแลงเฮาก็เอาไปนึ่งค่ะพี่น้องมันแซ่บมันนัวค่ะพี่น้องนะคะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมากินนำกันค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเมนูบ้านๆเมนูง่ายๆนึ่งปลาใส่เห็ดเพียงซ้ำนี้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจในการชมคลิปแม่น้องมะนาวจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเปิดค่ะการมองเห็นให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง